ลุงเกิดมีไฟใจถึงมาจริงๆค่ะพี่ๆเป็นลูกค้าที่เจอกันในไลฟ์สดถามเรื่องยางเรื่องราคาอะไรปกติ
ลุงเกิด
แต่ด้านแกอยู่ภูเก็ต แล้วแกใจถึงมาจริงๆค่ะพวกเราทุกคนนะใจ
ทำให้
ติดตามมาจาก TikTok นะครับ
ฟูมาก
เห็นใน TikTok ก็ตามมาเลย ร้านนี้โดยตรงยิงตรงมาจากภูเก็ตเลยนะ
โอ้โฮลูกค้ามาไกลจากภูเก็ต
ตามมาครับ
เลยขออนุญาตถ่ายคลิปลุงเกิดสักนิดนึงนะคะเก็บ
ครับ
ค่ะ
ความประทับใจค่ะ อยู่ภูเก็ตมันไกลมากนะคะลูกค้าร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนี่ลุงเกิดนะคะ
ค่ะ
มาเปลี่ยนยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด มาเปลี่ยนเป็นยางใหม่ Bridgestone ค่ะ เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่น้องรีวิว ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ยางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ราคา soft ลงกว่านี้จะมีโยโกฮาม่าค่ะ ยางใหม่เช่นกันปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจริงแล้วลุงเกิดอยากจะได้ยางป้ายแดงถอดศูนย์ที่ติดรถมานะคะ
จริง
แล้วพี่ๆเชื่อไหม สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ที่ลุงเกิดอยากได้มีเข้าวันนั้นพอดีแล้วมาถึงพร้อมกันเลยค่ะ เป็นยางที่ติดมากับมิตซูไททันขอบ สิบเจ็ด รุ่นนี้นะคะ เป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ราคายางสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งมันไม่ได้มีมาบ่อยๆลูกค้า อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นถูกใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ลุงเกิดเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ